ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันศุกร์นะที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะ เดี๋ยววันนี้โยจะไปกินอะไรนะ ตอนนี้โยอยู่สยามนะครับ จอดรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปกินอะไรตามโยมาครับ แต่ก่อนอื่นวันนี้โยจะมาพูดนะ ครบรอบ เก้า เดือนนะที่โยออกจากงานประจำนะเพื่อนๆนะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ อ่ะ อย่างแรกเลยพูดถึงตอนที่ทำงานประจำกับปัจจุบันแล้วกัน โยบอกได้เลยว่า รายละเอียดของงานที่ทำมาตอนนี้มันเริ่มลืมแล้วเพื่อนๆ คือหลักๆจำได้นะ แต่เรื่องที่เป็นรายละเอียดเนี่ยตอนนี้มันมันเริ่มเลือนลางไปแล้วนะครับผม อ่า แล้วตอนนี้ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอีก อย่างแรกเลยมุมมองความคิดเราอิสระขึ้นนะ อย่างที่สองเลยครับ เราคิดแบบโฟกัสมากขึ้น <coughs> คืองานประจำที่เราทำอ่ะมันเป็นลักษณะการคิดมุมกว้างนะ โอเค ก็ ด้วยเนื้องานนะครับ แต่พอเรามาทำใน ภารกิจส่วนตัวนะ หรือว่า องค์กรส่วนตัวของเราเนี่ยนะครับ บริษัทเราแล้วกันนะ มันทำให้เราคิดเราเราเราต้องปรับมุมมองกว้างให้ให้มันให้มันอย่างเงี้ยเรามองอย่างนี้นะให้ให้มันมองอย่างเงี้ยโฟกัสนะครับ โอเค ตอนนี้โยว่าโยทำได้ ดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญเลยนะเพื่อนนะ ที่โยได้จากงานประจำนะ จน ตอนเนี้ยที่โยมีอยู่นะ คือ critical thinking นะ เอ่อต่อมเอ๊ะของเรานี่แหละเพื่อนเพื่อน <laughs> คือ มันมันไม่ได้มา มาเองนะเพื่อนๆนะ มันมาจากการฝึกฝน มันมาจากการที่เราโดนอบรมสั่งสอนนะ จากพี่ๆน้องๆนะ ที่ตอนที่โยทำงานประจำอยู่นะครับ เรียกได้ว่ามันมีประโยชน์มากเพื่อนๆ และโยคิดว่าไม่ว่า จะไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะ ไม่ว่าการใช้ชีวิตส่วนตัวนะ การทำงานธุรกิจนะ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ คือโยเนี่ยเรียกได้ว่า ใช้มันตลอด ทุกวินาทีที่มีลมหายใจเลยเพื่อนๆเพราะว่ามันมันถูกฝึกมาจนชินแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะล่าสุดนี้พูดได้เลยครับ เอ่อต่อมเอ๊ะของเราเนี่ยนะหรือ critical thinking เนี่ยนะ ล่าสุดเลยย้อนกลับไปเมื่อสัก สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันช่วยให้โยเนี่ย เอ่อ save เงิน save ความเสี่ยงได้ เป็นล้านเลยนะครับเพื่อนล้านบาทแล้วนะครับ ก็คืออ่ะเพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วก็คือเรื่องเกี่ยวกับ บริษัท อี เอ นะครับ ในรายละเอียดโยไม่พูดซ้ำแล้วกัน ต้องขอบคุณมากๆครับ ต้องขอบคุณที่ทำงาน ประจำเดิมของโยนะครับ คือเป็นหน่วยหน่วยงานแห่งหนึ่งนะฮะ โยได้ฝึกสิ่งนี้มา สิบสอง ปีนะ จากไม่มีเลยนะ คือต้องโยต้องบอกเลยก็ต่อมเอ๊ะเนี่ย ตอนที่เข้าทำงานใหม่ไม่มีเลยนะ เพราะเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนที่อาจจะด้วยพื้นฐานที่เราถูกปลูกฝังแบบวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะฮะ คือเราจะคล้อยตามอะไรได้ค่อนข้างง่ายนะ ยิ่งคนที่มีอาวุโสหรือว่าคนที่มี อ่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาพูดบางทีเราจะค่อนข้างเชื่อ ไว้ก่อนนะครับ แต่พอเรามาอยู่ในหน่วยงานแห่งนี้บางอย่างเนี่ย มันต้องมีการเรียกว่า พิจารณาให้ดี แยกแยะให้เป็นนะครับ แล้วสิ่งสิ่งนี้มันมันค่อยๆเกิดมานะครับ มันมันไม่ได้ปุ๊บปั๊บจากศูนย์มาเป็นร้อยนะเพื่อนนะ มันค่อยๆพัฒนาเพื่อนจากเอ๊ะน้อยๆนะเฮ้ย อ่าใช่ใช่เป็นเอ๊ะกลางๆ หรือเฮ้ยจริงเหรอวะ หรือเป็นเอ๊ะใหญ่ ๆ ต่อมานะครับ ซึ่งโยคิดว่าดีครับ เป็นสิ่งที่เราใช้ได้ตลอดเวลานะครับ และหวังว่า เอ่อ มันคงได้ประโยชน์อีก ในอนาคตมหาศาลนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้โยก็มาพูดประมาณนี้แหละ แล้วก็ ไม่แน่ใจนะว่าสิ่งนี้ ไอตัวเนี้ย critical thinking หรือต่อมเอ๊ะเนี่ยมันมันสามารถที่จะเป็นบทเรียนที่เราสามารถที่จะให้นักเรียนนักศึกษาเขาได้เรียนกันได้ไหมหรือว่ามันมันไม่ได้อย่างนี้โยไม่รู้นะหรือว่ามันเกิดจากการฝึกฝนพัฒนาจนจนมันจนมันมี อันนี้โยก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ โอเคครับ ถ้า ใครเอ๊ะเยอะๆนะก็ยินดีด้วยครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะช่วยเรา save เรา save ชีวิตเราด้วยนะ save เงินเรา ได้ทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ติดตามนะ วันนี้ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกินอะไรตามโยมาครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ